ตะลุยภูเขาไท่ซานแบบเต็มวันหนึ่งในห้าภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจีน อยู่ใกล้ๆชิงเต่า ปักกิ่งและก็เทียนสินเที่ยวควบกันได้นะฮะ จุดชมพระอาทิตย์ วิวทะเลเมฆและหมอก ระดับ top sunrise view ของจีน ถ้ามี plan จะไปจีน โซนโซนชิงเต่า กดแชร์ให้เพื่อน กด save ไว้ดู แล้วก็ดูให้จบได้เลยนะ
โอ้ยผู้ถ่ายลงสวยตรงนี้
ทริปนี้ผมมาเริ่มต้นจากสถานีรถไฟเมืองเทียนจินนะฮะ จองรถไฟรอบ สิบ โมง มาถึงก็หาอะไรกิน แล้วก็คอยสังเกตบอร์ดรอบรถไฟของเรานะฮะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง นั่งไปที่เมืองไทอาน
เปิดทริปด้วยบันไดเลื่อนเสีย ยกกระเป๋าใบละ ยี่สิบ โล
ลงบันไดไปอีก
เกิดแต่กับผมนี่แหละ
เรียบร้อยก็มีรถส่วนตัวมารับฮะหกที่นั่งสะดวกสบาย จากตรงนี้ไปที่ตีนเขาไท่ชานก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย และตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะภูเขาศักดิ์สิทธิ์ไท่ซาน เรามาฟังข้อมูลที่น่าสนใจก่อนนะภูเขาไท่ซานตั้งอยู่ที่เมืองไทอันมณฑลซานตงนะฮะ
เป็นหนึ่งในห้าภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจีน
ภูเขาศักดิ์สิทธิ์คืออะไร มีที่ไหนบ้างมาฟังกันต่อฮะภูเขาศักดิ์สิทธิ์ก็คือภูเขาที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องจักรวาลของจีนโบราณแทนทิศทั้ง ห้า เหนือใต้กลางออกตกนะฮะ แล้วก็เป็นสถานที่ประกอบพิธีสำคัญของจักรพรรดิในยุคโบราณ ทิศตะวันออกก็คือภูเขาไท่ซาน สถานที่ที่เชื่อมฟ้ากับโลก เป็นภูเขาที่ได้รับการเคารพบูชา
มากที่สุดในประเทศจีน
ตะวันตกคือเขาหัวชานมณฑลสานซีใกล้ซีอาน ตัวนี้ผมมีทำคลิปไปแล้วนะ ทิศตรงกลางก็คือภูเขาซงซาน
มณฑลเหอหนานแล้วก็มีวัดเส้าหลิน ทิศใต้คือภูเขาเหมิงซาน
อยู่ที่มณฑลหูหนาน และทิศเหนือคือเขาเหิงซาน อยู่ที่มณฑลซานซีนะฮะ ย้อนกลับมาที่ไท่ซานเรากันต่อ ที่นี่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นยูเนสโก World Heritage ทั้งวัฒนธรรมและก็ธรรมชาติเลย
ที่นี่มีความสูง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้าเมตร
จากระดับน้ำทะเล เส้นทางขึ้นไปมีบันไดกว่า หกพัน ขั้น และคนจีนเขาก็มีความเชื่อที่ว่าเขาจะต้องมาเดินขึ้นบันไดเพื่อแสดงความศรัทธาด้วยนะฮะ เพราะว่าขนาดจักรพรรดิอะมาทำพิธีบูชาฟ้าก็ยังต้องขึ้นบันไดเลย ดังคำกล่าวที่ว่าถ้ายังไม่ขึ้นไท่ซานเท่ากับยังไม่เข้าใจหัวใจของจีน และก็แน่นอนฮะทริปนี้ผมต่อรถอุทยานแล้วก็นั่งกระเช้าขึ้นไปฮะผมยอมไม่เข้าใจหัวใจของจีนเข้าใจขาและหลังของตัวเองก่อนแล้วกันฮะนั่งรถประมาณ ยี่สิบ นาทีต่อกระเช้าอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะวิวกระเช้าก็จะนั่งทะลุเมฆขึ้นมาเลยแล้วเราก็จะมาเกาะกำแพงดูคนเดินขึ้นบันไดแบบนี้ฮะไฮไลท์ของที่นี่มีอะไรบ้างจุดแรกก็คือหงเหมิน Gate จุดเริ่มต้นของคนเดินขึ้นบันไดนั่นแหละพอขึ้นไปก็จะชม South Heaven Gate ประตูสวรรค์จุดชมวิวเมฆทะเลหรือทะเลหมอกนั่นแหละฮะและจุดไฮไลท์ก็คือ Jade Emperor Peak ยอดสูงสุดที่เป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยที่สุดแล้วที่นี่ก็จะมีศาลเทพธิดาที่เขาจะมาขอพรเรื่องสุขภาพแล้วก็ครอบครัวนะฮะที่นี่ใช้เวลาเที่ยว สี่ถึงหก ชั่วโมงถ้าขึ้นลงด้วยกระเช้านะถ้าเดินขึ้นบันไดก็ หนึ่ง วันเผื่อเวลาไปเลยเต็มๆฮะก็จะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นข้างบนมีโรงแรมให้พักนะมาช่วงเมษาถึงพฤษภาฤดูใบไม้ผลิอากาศดีฮะช่วงกันยาถึงพฤศจิกามีโอกาสเจอใบไม้เปลี่ยนสีนะช่วงธันวาถึงมีนา มีโอกาสเจอหิมะฮะช่วงกรกฎาสิงหา มีโอกาสเจอหมอกและฝนจ้าที่นี่นั่งรถไฟความเร็วสูงจากชิงเต่าประมาณ สาม ชั่วโมงนั่งรถไฟจากปักกิ่งหรือเทียนสินใช้เวลาแค่ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งเองถ้าจากเซี่ยงไฮ้ก็มาได้แต่ว่าประมาณ สี่ ชั่วโมงนะฮะแล้วก็ไปชมบรรยากาศแล้วก็รูปสวยๆของผู้พิชิตไท่ซานในทริปนี้กันนะ จะบอกว่ากระเช้าลงรอบสุดท้ายประมาณห้าโมงนะฮะวิ่งกันหูตูบเลยถ้าไม่ทันต้องเดินบันไดนี่งานเข้าเลยฮะแล้วผมก็ลงมาถึงด้านล่างห้าโมงครึ่งหน้าหนาวที่นี่มืดเร็วมากเลยนะห้าโมงครึ่งนี่ไม่มีแดดเปิดไฟกันหมดแล้วฮะและเย็นนี้เราก็เข้าไปพักที่ตัวเมืองไทอานมีห้างว่านตาให้เดินเล่นหาอะไรกินแล้วก็ช้อปปิ้งได้ด้วยนะโรงแรมที่เมืองนี้ก็ดีฮะสี่ดาวได้มาตรฐานเลยและถ้าใครอยากมาร่วมทริปพิชิตภูเขาไท่ซานแล้วก็เที่ยวเมืองชิงเต่าไปด้วยก็ทักแชทแล้วก็กดลิงก์โปรไฟล์มาได้เลยนะ